สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูตะวันกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์น่ารู้ ในสัปดาห์นี้คุณครูตะวันจะพานักเรียนไปจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต โดยจะพานักเรียนนั้นไปชมคลิปวิดีโอการสอนของครูบี จากเพจเรียนวิทย์วิชครูบีกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปชมการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนวิทย์วิทย์ครูบีนะคะ วันนี้พบกับครูบีนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ แต่เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยเรื่องนี้นะคะ เราจะต้องรู้เป็นอันดับแรกก่อนก็คือการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะบนโลกใบนี้นะคะ มีหลากหลายมากมายนะคะ แต่เราจะจัดเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ ก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มพืชนั่นเองค่ะ พืชนะคะ พืชต้นไม้ใบหญ้าที่นักเรียนเห็นกันทั่วไปนะคะ กลุ่มนี้นะคะก็คือกลุ่มพืช ต่อมานะคะ กลุ่มที่2นะคะ ก็คือกลุ่มสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกต่างๆเนี่ยค่ะ พวกนี้นะคะก็จะอยู่ในกลุ่มของสัตว์นั่นเอง ส่วนกรณีที่3นะคะ เราอาจจะไม่คุ้นเคยกัน ก็คือจำง่ายๆ แค่ว่ากลุ่มที่ไม่ใช่พืชและกลุ่มที่ไม่ใช่สัตว์นะคะ เราจะเอาสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้นะคะ มาอยู่ในส่วนของส่วนที่3นะคะ ที่เราเรียกกันเข้าใจกันง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันนะคะ ในเรื่องของกลุ่มพืชค่ะ กลุ่มพืชนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ พืชสร้างอาหารเองได้ยังไงพืชนะคะสามารถสร้างอาหารได้โดยใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ กระบวนการนี้นะคะต้องอาศัยสารสีเขียว หรือเรียกว่ารงควัตถุสีเขียวนะคะ เราเรียกกันว่าคลอโรฟิลนะคะคลอโรฟิลในที่นี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ซึ่งพอสังเคราะห์ด้วยแสงเสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะเกิดมาเป็นอาหารนะคะ ที่สามารถไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชได้ และมนุษย์สัตว์นะคะ ก็ไปเอาส่วนของพืชเนี่ยมาใช้ในการกินนะคะ เพื่อให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ พืชก็คือ นับเป็นกลุ่มสำคัญของโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะคะเรามาพูดกันเรื่องสร้างอาหารได้เองแล้วนะคะ พืชนะคะเป็นกลุ่มที่สามารถแค่เคลื่อนไหวได้เฉยๆนะคะ ไม่ถึงกับเคลื่อนที่วิ่งเดินอะไรอย่างนี้ได้ค่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะของกลุ่มพืชด้วยกันนะคะ ก็จะมีดอกทานตะวันนะคะ ที่นักเรียนก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว ทานตะวันเป็นพืชนะคะ ที่เขามีดอกที่สวยงามนะคะ ดอกใหญ่นะคะ ต่อมา รูปที่2เฟิร์น หลายๆคนเนี่ยเคยเห็นเขา ตามในสวนนะคะ ที่มีความชื้นเยอะๆตรงนี้ก็คือเขาจะชอบอากาศหรือว่าชอบพื้นที่ที่มันมีความชื้นนะคะ เขาจะสามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ต่อมาไผ่นะคะ ต้นไผ่ เราก็เห็นกัน ได้ทั่วไปนะคะ ไผ่เนี่ยเขามีลักษณะที่เด่นชัดนะคะ ก็คือเป็นข้อเป็นปล้องนะคะ แล้วก็เขาก็มีสีเขียวเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นก็คือต้นไผ่ก็สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ เขาก็เลยจัดอยู่ในกลุ่มพืชนั่นเองค่ะ ต่อมามะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ เป็นผักชนิดหนึ่งที่มีลำต้นมีใบ แล้วก็เขามีผลออกมาด้วย นี่คือมะเขือเทศ มะเขือเทศมีลักษณะเด่นก็คือมีผลออกมา ดอกทานตะวันมีดอก นะคะ ส่วนเฟิร์นเนี่ยเขาไม่มีดอกนะคะ เป็นพืชที่ไม่มีดอก มีแค่ใบอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ไผ่ตรงนี้เนี่ยเขามีส่วนที่เรียกว่าหน่อไม้ ขึ้นมานะคะ ต่อมากลุ่มที่2นะคะ ก็คือกลุ่มสัตว์นั่นเองนะคะ สัตว์นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ ลักษณะที่เด่นอีกอย่างหนึ่งของสัตว์ก็คือสัตว์สามารถเคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็เคลื่อนที่ได้ เดินวิ่งต่างๆนะคะ แต่มันก็มีสัตว์บางชนิดนะคะ ที่เขาเคลื่อนที่ไม่ได้หรือว่าเคลื่อนที่ช้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของสัตว์ที่เราเห็นกันในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นช้าง ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ตัวใหญ่นะ เขาสามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ก็คือเพราะว่าเขามีกล้ามเนื้อ แล้วก็ภายในกล้ามเนื้อเนี่ยมีกระดูก มีข้อต่อต่างๆ ทำให้เขาสามารถเคลื่อนที่หรือขยับเขยื้อนได้ เดินได้วิ่งได้นะคะ ลิงก็เหมือนกันค่ะ ลิงเป็นสัตว์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ว่องไวมากนะคะ ฉะนั้นเขามีลักษณะเฉพาะที่ เหมือนร่างกายเขาเอื้อให้มีการห้อยโหนได้ง่ายด้วยนะคะ ต่อมาปูค่ะ ปูเป็นสัตว์น้ำนะคะ เขาก็สามารถเดินได้นะคะ เคลื่อนที่ได้นะคะ แต่ว่าปู พวก ปูเขาก็ต้องอาศัยการกินอาหารอย่างอื่นเขาไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะเขาต้องกินพืชกินสัตว์บริเวณที่เขาอยู่นะคะ ต่อมาดาวทะเลนะคะ ดาวทะเลก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเล ดาวทะเลไม่ใช่ปลานะคะ ดาวทะเลเป็นสัตว์อีกกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนลงลึกนะคะ ในอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ กลุ่มสุดท้ายแล้วก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง เช่นกับสัตว์เลย แล้วก็เขาสามารถเคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็เคลื่อนที่ได้นะคะ แต่บางชนิดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ อันนี้มันกว้างเกินที่จะมาระบุนะคะว่าอันไหนเคลื่อนที่ได้หรือไม่ได้ต้องมองเป็นแต่ละชนิดไปนะคะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชนะคะหรือและสัตว์นะคะเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อน ก็คือเห็ดรานะคะ อันนี้ก็คือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เองนะคะ ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ พวกเห็ดรา ต่อมาจุลินทรีย์ แบคทีเรียเนี่ยจัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ แบคทีเรียเนี่ยมีทั้งที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะคะ บางชนิดก็เคลื่อนที่ได้ บางชนิดก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะคะ ต่อมาราขนมปังนะคะ ราขนมปังนี่ใกล้ตัวมากๆ ถ้าเราทิ้งขนมปัง เอาไว้นานๆนะคะ เลยวันหมดอายุนะคะ ขนมปังของนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นจุดดำๆนะคะ เหล่านี้นะคะ เขาเรียกว่าราขนมปังนะคะ เป็นราดำนะคะ ถ้าเห็นที่ไหนแบบนี้แล้วให้นักเรียนทราบไปเลยว่าทิ้งสถานเดียวนะคะ ไม่สามารถที่จะเอามาทานได้นะคะ นี่คือ 3 กลุ่มย่อย 3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ที่เราจัดกลุ่ม สิ่งมีชีวิตนะคะ กลุ่มแรกก็คือ กลุ่มพืชนะคะ สร้างอาหารเองได้นะคะเคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ อย่างที่สองก็คือสัตว์นะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตสัตว์นะคะ อันนี้ก็คือไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ ส่วนกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ อันนี้ก็คือไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แล้วก็สามารถเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ได้ บางชนิดก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะคะ อันนี้ต้องดูเจาะลงไปในแต่ละตัวเลยวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ